โอ้โห น้องหวาย <laughs> ใช่ไหม น้องหวายแน่นอน เออเขาเป็นน้องหวายแน่นอน ฟังจากเสียงลอก มาได้ไหมพ่อ ดู ดูดึงเบ็ดนะคะ น้องหวาย น้องหวายต้องตัวใหญ่แน่นอนเลย ต้องมารอลุ้นกัน ต้องมารอลุ้นน้องหวาย เข้ามายัง
อะไร
มาได้ยัง
พี สองแล้วนะ
มาดูสิโอ้โห
ดูดิไม่รู้ ไปติดตะกร้อใครมาไม่รู้
เออมันไปลาก
หลุดของใครมาไม่รู้
มันไปลากแห่ใครมาเนี่ย
สงสารมันเลยเนี่ย
เออ ไม่ไปลากแห่ใครมา
ก็ไม่น่าติดปากแม่เอา อันนี้ช้อนนี่หน่อย
อืม
เดี๋ยวสภาพ
เห็นสภาพแล้วดูดิ
สภาพน้องหวาย ว่ามันติดของเราอยู่นะเนี่ยเออ สภาพน้องหวาย
มาลูกเดี๋ยวจะปลดให้
โอ้
อืม
ตัวใหญ่มากเลย
ของใครจะมั่งวะเนี่ย
ติดตัวมันเต็มเลยนะ ติดตัวมันสภาพกิโลเนี่ย สามโล
เรา เราจะทำบุญนะครับที่นี่
ทำบุญ
เพราะน้องเกี่ยวเบ็ดใครมามั่งไม่รู้นะครับเราก็จะปลดให้น้องนะครับ
ใช่
เพราะจริงๆ ไม่น่าจะโดนเบ็ดเรานะครับ
โดนเบ็ดเราไหม
ไม่น่าโดนครับ โดนอ๋อ
อือฮึ
เราโดนอยู่
โดนโอ้โห
โดนเบ็ดเรา
อันนี้เป็นน่าจะเป็นเบ็ดคนอื่นนะ
ใช่เดี๋ยวเราจะช่วยน้องนะครับ
โดนโดนปัก โอ้โห
เราจะช่วยน้องนะครับ
โดนของใครมั่ง
หลุดแล้วครับ ไหนครับ
เอาลงไปค่ะ ไป
โอ้